สวัสดีครับน้องๆหัวใจศิลปินทุกคน และในวันนี้พวกเราจะมาวาดบ้านกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย Let's go ขั้นตอนแรก วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนึ่งอัน ขั้นตอนที่ 2 วาดสามเหลี่ยมไว้ข้างบนสี่เหลี่ยมอันแรกเพื่อทำเป็นหลังคาบ้าน ขั้นตอนที่ 3 ใช้สี่เหลี่ยมสร้างประตูและหน้าต่าง และขั้นตอนสุดท้าย เติมลูกบิดตรงประตูบ้านด้วยวงกลม และวาดเครื่องหมายบวกทำบานหน้าต่าง และเมื่อวาดเสร็จทุกขั้นตอนแล้วก็สามารถระบายสีให้สวยงามได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ